อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Muslimin. Today we are going to study Unit three Lesson six. วันนี้นะครับเราก็อาจจะมาต่อจากเมื่อวันก่อนนะครับ lesson ที่ห้านะครับ วันนี้ก็ lesson ที่หกนะจะเป็นกิจกรรมนะครับที่หลังจากที่เราอ่าน reading passage นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับ reading passage นิดหนึ่งนะครับ ของครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็น festival time นะครับช่วงช่วงเทศกาลนะครับ ซึ่งเป็น reading นะครับเป็นเรื่องที่เขาเขียนลงไปในในบล็อกนะครับบล็อกเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเว็บไซต์นะครับหรือว่าคอนเทนต์เนื้อหาในในออนไลน์นะครับของคนคนหนึ่งนะครับชื่อบล็อกของเขาคือ Briars นะครับ Briars Blog นะครับโดยคนที่เขียนเนี่ยชื่อ Mark Breyer นะครับทีนี้นะครับเนื้อหาข้างในนะครับหัวข้อเรื่องก็คือ Forever Festival นะครับเป็น Forever เนี่ยเป็นชื่อของเทศกาลนะเป็นชื่อเฉพาะเลยนะครับก็เราเรียกก็เรียกทับศัพท์ไปเลยว่าเทศกาล Forever นะครับเนื้อหาข้างในนะครับประโยคแรกเขาบอกว่า I'm going to tell you about uh, a, a celebration in my town นะครับฉันเนี่ยอยากจะบอกคุณนะครับอยากจะเล่าให้คุณฟังนะครับเกี่ยวกับ celebration ครับการเฉลิมฉลองใน my town นะครับในเมืองของฉันครับ It's Forever Festival นั่นก็คือเทศกาล Forever นะครับ and it's two days party ซึ่งจะมีการจัดงานเลี้ยงนะครับทั้งหมดสองวันนะครับ We sing and dance in the streets เราเล่นนะครับเราร้องเพลงแล้วก็เต้นนะบนถนน play instruments แล้วก็เล่นดนตรีนะครับ and wear beautiful costumes นะครับแล้วก็สวมใส่ชุดนะครับ costume ก็คือชุดชุดที่สวยงามนะครับต่อไปนะครับย่อหน้าถัดไปก็คือ My mom is going to plan our, our show แม่ของฉันเนี่ยกำลังวางแผนเกี่ยวกับการแสดงของพวกเรานะครับ She's going to teach us uh, a dance to perform in the streets นะครับหล่อนเนี่ยกำลังสอนพวกเรานะครับสอนพวกเราเต้นนะครับเพื่อที่จะแสดงบนถนนนะครับ I'm going to make my costume ฉันเนี่ยมาไม่ได้ทำชุดของตัวเองขึ้นมานะครับ My mom is going to buy new colorful costumes for us. แม่ของฉันเนี่ยก็ วางแผนว่าจะซื้อชุดใหม่นะครับ ชุดที่มีสีสันให้พวกเรานะครับ My dad is going to make a video of the parade. ส่วนคุณพ่อเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าจะถ่ายคลิป ในการเดินพาเหรดนะครับ ต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับ uh, I'm going to listen to my favorite single uh, single play in the concert นะครับ ฉันเนี่ย อยากที่จะฟังเพลงนะครับ เพลงโปรดนะครับ การแสดงเพลงโปรดในงานคอนเสิร์ตครับ It's going to be fun. มันมันน่าสนุกนะครับ I'm going to eat delicious food and play some games too. แล้วก็ฉันก็อยากจะกินนะครับ อาหารที่อร่อยๆ แล้วก็เล่นเกมนะครับ เล่นเล่นเกมด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย come to my uh, arrival and have fun with us นะครับ อ่าเชิญมาเที่ยวนะครับ งาน arrival แล้วก็มาสนุกด้วยกันกับพวกเรานะครับ อ่านี่คือเนื้อหานะครับของ อ่า passage นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยจะเป็น lesson ที่หกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมที่สองเนี่ยก็คือ ให้อ่า เราเขียนชื่อนะครับว่า สิ่งที่ทำเนี่ย ใครเป็นคนทำนะครับ งาน กิจกรรมแต่ละอย่างนะครับ ชื่อ มันจะมีมันจะมี Mark นะครับ Mark มี Mom แล้วก็มี Dad นะครับ ใครทำอะไรนะครับ ข้อหนึ่ง She's going to buy costumes นะครับ หล่อนกำลังจะซื้อชุดนะครับ ซื้อชุดเออเขาเฉลยมาให้ว่า Mom นะครับ ต่อไปข้อสอง He's going to eat delicious food อ่าเขา จะกินอาหารที่อร่อยนะครับ จะกินอาหารที่อร่อย อ่า อันนี้ เป็นใครนะครับที่จะกินอาหาร ข้อสาม He's going to make a video. เขาวางแผนที่จะ ทำคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้คือใครนะครับ ข้อที่สี่นะครับ She's going to plan the show นะครับ วางแผนการแสดงนะครับ ใครที่วางแผน ข้อที่ห้านะครับ She's going to listen to his favorite single นะครับเขาเนี่ยจะฟังเพลงโปรดนะครับ แล้วก็ข้อหก his uh, he isn't going to make his own costume นะครับ เขาไม่ได้ ไม่ได้ที่จะเขาไม่ได้ ทำชุดของเขาเองนะครับ ต่อไปข้อสุดท้าย She's going to teach a dance. เขาจะสอนเต้นนะครับใครใครที่สอนเต้นนะครับ กิจกรรม ทั้งหมดนี้นะครับ แต่ละกิจกรรมเนี่ยใครเป็นคนทำนะครับนักเรียนก็เขียนชื่อ ข้างหลังนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือให้เราติ๊กถูกนะครับติ๊กถูก หน้ากิจกรรมนะครับที่เราวางแผนที่จะทำสมมุติว่าเรา ถูกเชิญนะครับไปเทศกาล Festival นะครับ เนี่ยเราอยากจะทำอะไรเราก็ติ๊กถูกลงข้างหน้ากิจกรรมนั้นได้เลยนะครับอันนี้เป็นการสมมุติขึ้นมานะครับ ก็จินตนาการว่านักเรียนได้ได้ไปเที่ยวนะครับนักเรียนอยากจะทำอะไรนะครับข้อหนึ่งเนี่ย eat delicious food กินอาหารที่อร่อยนะครับ ข้อสองก็คือ dance the street คือ เต้นนะครับเต้นที่ถนน buy a costume ก็คือซื้อชุด have fun สนุกนะครับ listen to a sing singer ฟัง ฟังนักร้องนะครับฟังนักร้องร้องเพลง make a video อัดวิดีโอ play an instrument นะครับก็คือเล่นดนตรีหรือว่า play some games เล่นเกมนะครับนักเรียนก็ติ๊กตาม ความคิดเห็นของนักเรียนนะครับ ต่อไปนะครับข้อสี่ใหญ่นะครับจากที่นักเรียนติ๊กเมื่อกี้ก็มาเขียนเป็นความเรียงทีหนึ่งนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ I'm going to ฉันวางแผนที่จะทำอะไรก็เขียนไปนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับนักเรียน ทำเสร็จก็อย่าลืมนะครับถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า นะครับเนื้อหาน่าจะเป็น lesson seven to eight นะครับควบกันเลยนะครับสอง lesson นะครับ สำหรับวันนี้ก็ goodbye.